สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะครูเมย์
สวัสดีค่ะครูปาน
ค่ะ วันนี้อากาศตอนเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้แสงแดดจากดวงอาทิตย์สาดส่องมาแต่เช้าเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันดีคะ
เรามาเต้นประกอบเพลงกันนะคะ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะเด็กๆ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สองสาม
สองสาม
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะครูอ้อย
สวัสดีค่ะครูตั้ม
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ แหมเมื่อกี้เด็กๆไปเต้นเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกันมาสนุกกันใหญ่เลยนะคะ
ๆค่ะ เดี๋ยวเรามารู้ความหมายของกลางวันและกลางคืนกันนะคะ
ค่ะ กลางวันเด็กๆรู้จักไหมคะว่ากลางวันคืออะไร ใช่แล้วค่ะ กลางวันนะคะก็คือตอนนี้เลยค่ะ ตอนที่เด็กๆนะคะจะมองเห็นพระอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้านะคะ แล้วพระอาทิตย์เนี่ยก็จะส่องแสงแดดนะคะ แล้วก็แสงสว่างลงมานะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เราจะเรียกเวลาแบบนี้ว่ากลางวันค่ะ
ค่ะ ส่วนกลางคืนนะคะ จะเป็นยังไงคะ มืดใช่ไหมคะ แล้วเราจะเห็นอะไรบนดวงบนท้องฟ้าคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์และอะไรคะระยิบระยับเลย มีแสงระยิบระยับอะไรคะ ดวงดาวใช่ไหมคะ แล้วท้องฟ้าเป็นไงคะ มืดเลยใช่ไหมคะ
และเด็กๆคิดว่ากลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะกลางวันกับกลางคืนต้องแตกต่างกันแน่นอนค่ะกลางวันเป็นยังไงคะครูอ้อย
กลางวันนะคะจะมองเห็นพระอาทิตย์ค่ะ
ค่ะส่วนกลางคืนมองเห็นอะไรคะเด็กๆเห็นอะไรคะดวงจันทร์ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งอะไรคะ ดวงดาวใช่ไหมคะ
แล้วกลางวันนะคะก็จะสว่างค่ะ แล้วก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะส่วนกลางคืนยังไงคะมืดใช่ไหมคะมองเห็นอะไรไหมเอ่ยมองไม่เห็นใช่ไหมคะส่วนกลางคืนเราทำอะไรคะ เราต้องทำไงคะนอนกันใช่ไหมคะค่ะ
โอ้โห กลางวันกับกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันขนาดนี้ แล้วเด็กๆจะปฏิบัติตัวยังไงคะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวิธีการปฏิบัติตัวตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนค่ะอ่าไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายและความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนไปแล้ว เด็กๆก็มาดูกิจวัตรประจำวันที่ทำในเวลากลางวันและกลางคืนกันค่ะ กลางวันเราทำอะไรบ้างนะคะคุณเล็ก
ค่ะคุณครูจุ๋มสำหรับกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันนะคะ อ่า เด็กๆตื่นเช้ามาเด็กๆอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัว ทานอาหาร และก็มาโรงเรียนสำหรับกิจกรรมที่ทำในโรงเรียนอย่างเช่นเล่นตามมุมต่างๆเล่นสนามเด็กเล่นเล่นกลางแจ้งอย่างเช่น เตะฟุตบอลนะคะเด็กๆอ่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานในเวลากลางวันค่ะเด็กๆคุณครูจุ๋มคะแล้วกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืนมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ กิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนอนหลับพักผ่อนนะคะ แต่ก่อนจะนอนหลับพักผ่อนเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะมีการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ส่วนเด็กๆก็อาจจะมีฟังนิทานจากคุณพ่อและก็คุณแม่ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ที่หากินในเวลากลางวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครูจุ๋มสำหรับสัตว์นะคะที่หากินในเวลากลางวันก็อย่างเช่น สุนัข หมู แมว เป็ดค่ะ แล้วสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนมีอะไรบ้างคะคุณครูจุ๋ม
ค่ะ สัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนก็มีเช่นกันค่ะ เช่น นกฮูก ค้างคาว หนู งู ค่ะ และนอกจากนี้ในเวลากลางคืนเด็กๆก็ไม่ควรออกจากบ้านนะคะ เพราะอาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้ค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปพร้อมกับคุณครูนะว่าเด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างนะคะอ่าในเวลากลางวันนะเป็นเวลาที่แสงอาทิตย์ทำไมคะส่องสว่างเด็กๆจะเห็นดวงอาทิตย์ส่องสว่างเลยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆใช่ไหมคะอ่าแต่เวลากลางคืนโอ้มืดเลยใช่ไหมคะพอมืดเราจะเห็นอะไรเอ่ยดวงจันทร์ ดวงดาวใช่ไหมคะเต็มท้องฟ้าเลยและในเวลากลางวันเราทำอะไรกันดีอ่ากลางวันเด็กๆก็ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะถ้าเป็นเด็กๆถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานแล้วเราก็จะเล่นอ่ากิจกรรมต่างๆกันในเวลากลางวันเพราะว่ามีแสงสว่างส่วนกลางคืนมันมืดเราก็จะนอนหลับ พักผ่อนนะคะในเวลากลางคืนนอกจากนั้นยังมีสัตว์ที่ชอบหากินในเวลากลางคืนที่เมื่อกี้ครูบอกแล้วมีอะไรบ้างนะ อ่าค้างคาวเด็กเคยเห็นไหมคะอ่ามีอะไรอีกนกฮูกตาโตๆนะที่เราเห็นกันแล้วมีอะไรอีกนะผีเสื้อก็มีนะคะผีเสื้อมีทั้งผีเสื้อที่ออกหากินเวลากลางวันนะคะหรือออกหากินเวลากลางคืนก็ได้นะมีสัตว์หลายชนิดเลยนะคะในเวลากลางคืนเนี่ย นะอากาศก็จะเย็นลงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แสงสว่างไม่มีอันตรายเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังอย่าไปไหนเวลากลางคืนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเหมียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำใบงานใบที่หนึ่งกันค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน เด็กๆลองดูภาพทั้งหมดนะคะ มาดูภาพด้านบนค่ะ จะมีสองภาพ ภาพที่หนึ่งท้องฟ้าเป็นสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสีฟ้า ภาพที่สองท้องฟ้าเป็นสีอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นตอนกลางคืนจะมืดและมีภาพดวงดาวกับพระจันทร์ปรากฏอยู่ด้วย คราวนี้มาดูภาพด้านล่างกันค่ะ เป็นภาพที่เด็กๆจะต้องโยงเส้นขึ้นไปด้านบนนะคะ มีพระจันทร์ พระอาทิตย์ ดวงดาว เด็กๆลองสังเกตจากภาพด้านบนนะคะ ว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นไปอยู่ที่ภาพไหน พระจันทร์กับดาวจะขึ้นไปที่ภาพไหน มาดูกิจกรรมด้านล่างค่ะ จะมีภาพเด็กกำลังไปโรงเรียน เอ๊ะ เด็กๆไปโรงเรียนตอนไหนคะ เด็กๆโยงเส้นขึ้นไปเลยค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆนอนหลับค่ะ เรานอนหลับพักผ่อนตอนไหนคะ ภาพที่สามมีไก่ค่ะ ไก่ขันยังไงคะ เอ๊ะอีเอ๊ะเอ๊ะใช่ค่ะ ไก่ขันปลุกเราตอนไหนคะ ต่อไปใบงานที่สองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมพยัญชนะ อ่านว่าทอทงค่ะ มาอ่านตามคุณครูนะคะ ภาพที่หนึ่งธนบัตรค่ะ ภาพที่สองกระต่ายค่ะ ภาพที่สามธงชาติค่ะ ภาพที่สี่ธนาคารค่ะ ภาพสุดท้ายแตงโมค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูแล้ว ลองเลือกดูนะคะว่าภาพไหนที่ออกเสียงทอทง
อ่าเด็กๆครับต่อไปเด็กๆมาทำใบงานที่สามนะครับใบงานที่สามให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาที่สัมพันธ์กันนะครับเด็กๆลองสังเกตภาพด้านบนนะครับจะเป็นภาพสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนส่วนภาพด้านล่างนะครับจะเป็นเงาของสัตว์ที่อยู่ด้านบนนะครับเด็กๆสังเกตดู เงาไหนเป็นภาพของสัตว์ด้านบนก็โยงไปหากันนะครับโยงให้ครบนะครับ ต่อไปใบงานที่สี่นะครับ ให้เด็กๆวงกลม เลขหกไทยนะครับเด็กๆลองสังเกตดูนะครับเลขหกไทยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเลขหกอาราบิกนะครับเด็กๆลองสังเกตภาพ ด้านล่างตัวเลขด้านล่างนะครับตัวไหนที่เป็นเลขหกไทยนะครับก็วงกลมมาให้ครบนะครับ